อันนี้คือองค์ความรู้ที่เราสรุปกันเองนะนี่คือควรจะภาคภูมิใจว่าเป็นองค์ความรู้ที่เรา ต่อยอดจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมีผู้เขาพูดไว้ ส่วนที่1เราสรุปว่าความรู้ที่ได้คืออะไร ส่วนที่2เราสรุปว่าความรู้สึก เมื่อได้รับรู้รับทราบได้ดูแล้วเนี่ยมันคืออะไร แล้วคิดว่าที่ใครต่อใครเขาทำวิดีโอคลิปให้ความรู้เขาทำวิดีโอ inspirational ทั้งหลายเขาทำเรื่องราวที่ให้กำลังใจทั้งหลายเนี่ยเพื่อสุดท้ายเนี่ย เขาจะให้เกิดอะไรขึ้น
เอาไปปรับใช้อ่ะค่ะ
เอาไปใช้ นี่คือส่วนที่3สำคัญของทุกอย่างไม่ว่าเวลาเราจะบอกเรื่องอะไรให้ใครฟังหรือว่าเราจะหยิบยื่นข้อมูลอะไรให้ใครดูก็ตามเหมือนกันกับที่เขาทำสื่อมาเขาเล่าเรื่องมา แล้วเรามาสรุปว่าเรารู้อะไรแล้วแล้วเราพอจะสัมผัสได้ว่ามันก่อให้เกิดความรู้สึกอย่างไรแล้วส่วนที่3สำคัญมากก็คือ เอาไปทำอยากฟังว่าเราฟังคลิปแรก แล้วเราแวบกับตัวเองว่าคิดว่า เราเอาไปทำอะไรได้ คลิปแรกคือวัยรุ่นเขาฝึก mindfulness in school ใช่ไหม เราดูปุ๊บสรุปว่าเราได้ความรู้ว่าความสำคัญของสภาพจิตใจสรุปว่าเรารู้สึกว่า มันจำเป็นในการนำไปตัดสินใจได้อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่กระตุ้นความสำคัญ แล้วเราคิดว่า พอดูจบปุ๊บ เราหยิบไปปรับใช้อะไรได้ คลิปที่1
ก็หนูรู้สึกอยู่แล้วว่าแบบการนั่งสมาธิมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเขินที่ว่าวัยรุ่นแล้วทำไม่ได้ เพราะว่าหนูคิดว่าใครทำก็ดีกับตัวคนนั้น แล้วก็อย่างที่ในคลิปที่เขาถ่ายทอดความรู้สึก ก่อนนั่งสมาธิกับหลังนั่งสมาธิมาหนูก็รู้สึกว่า มันเกิดขึ้นจริงแบบในชีวิตหนูหนูก็นั่งสมาธิเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันช่วยได้จริงๆที่เราจะจัดการกับความคิดหรือความรู้สึกยังไงเพราะว่าบางทีเวลาที่เราไม่มีสมาธิอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าคนที่เอาตรงเนี้ยไปปรับใช้กับชีวิตได้ ก็จะมีความสุขขึ้นค่ะแล้วก็จัดการกับชีวิตตัวเองได้ดีขึ้น
Very good คลิปที่2เราได้ความรู้ว่าเฮ้ยมันมีความก้าวหน้าของวิทยาการโลกอะ แต่ว่ามันก็มี คนที่เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรกับชีวิตอะไรเงี้ย แล้วพอเราฟังจบปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไร
ก็ในคลิปมันมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถาม นี่แหละครับเรื่องของปัญหางานในอนาคต ทีนี้ผมก็ฟังแล้วเนี่ยก็ เห็นว่าเขาตอบว่าจริงๆแล้ว เราไม่ควร ที่จะไปช่วยงานแต่เราต้องช่วยคนมากกว่า เพราะว่าคนเนี่ยก็คือเราก็ต้องเข้าไปทำงานถูกไหมครับ เรามี วิทยาการต่างๆมาช่วยเรา แต่ พอ ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ คนขาดเลยก็คือเรื่องของ skill ในการทำงาน ทั้ง soft skill แล้วก็ hard skill ซึ่ง ถ้าในยุคนี้แล้วก็ในยุคอนาคตเรื่องของพวก การเขียนโค้ดการเขียนโปรแกรมหรือ SQL เป็นภาษาที่แบบ ใช้ในการดึงข้อมูลอย่าง Big Data อะไรเงี้ยครับ ใช่อันนี้สมมตินะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆคือถ้าเรายังคง ทำเพื่อแบบว่าหรือเรียนเพื่อที่จะแบบว่าทำงานอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราขาด skill บางอย่างที่มันสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเราก็อาจจะแบบติดอยู่กับที่เดิมๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ขยับขยายหรือเคลื่อนย้ายไปในอนาคตต่อๆไปได้ใช่ครับผม
คลิปที่3ทำให้รู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไร ฟังแล้วเรารู้ว่าแบบเรื่องงานที่ได้เงินกับเรื่องงานที่ทรงคุณค่าใช่ไหม
อืม
จ้ะ
ผมรู้สึกว่า คือทุกคนนะก็มี passion ของตัวเองกันหมดแต่ว่าการที่เราจะทำตาม passion นั้นนะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ lead เราไปสู่ไอ้ fulfill career แต่ สิ่งที่เราจะสามารถทำให้เรามี fulfill career ได้เนี่ยก็คือการ ทำอะไรที่มันมีคุณค่าหรือไม่ก็ การทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อพัฒนาสังคมไปในทางที่ดีขึ้น ครับผม
ผมก็ได้จับใจความของผมนะครับก็ประมาณว่า เราควรที่จะแบบลงมือ ทำอะไรเนี่ยให้มันเยอะๆ หลากหลายครับเพื่อที่จะสำรวจตัวเองว่าตัวเอง ชอบอะไรหรือว่าชอบงานแบบไหนแล้วก็ ตัดสินใจเลือกงานแบบไหนครับเพื่อจะลงมือทำให้มันหลากหลายครับ
ที่เขาไล่มาสรุปมาก็คือ ดูแลตัวเองด้วยวิธีการใดบ้าง แล้วตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงกับสภาพภายนอกมากน้อยแค่ไหนแล้วบ้างและสุดท้ายอย่าลืมพาตัวเองไปเปิดประสบการณ์ที่มันหลากหลายเพียงพออย่างน้อยถ้าเรารู้ตัวว่าเราตรงไหนเรามีตรงไหนเราขาดเราพยายามเตรียมเติมตัวเราไว้อะไรเงี้ย ความกังวลมันจะลดลงแล้วเราก็จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นว่าจุดไหนที่ควรจะพาตัวเราไปอยู่แล้วตรงจุดนั้นเพื่อจะทำอะไรได้